วันที่สามสิบ มองข้างหน้า พระธรรมลูกาบทที่สองข้อยี่สิบห้า นี่แน่มีชายคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็มชื่อสิเมโอน เป็นคนชอบธรรมและเกรงกลัวพระเจ้า และคอยเวลาซึ่งพวกอิสราเอลจะได้รับความบรรเทาทุกข์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตกับท่าน เมื่อแรมบรันต์จิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ชาวดัตช์เสียชีวิตกระทันหันเมื่ออายุ หกสิบสาม ปี มีผู้พบภาพที่เขายังวาดไม่เสร็จ ภาพนั้นเน้นไปที่อารมณ์ของซิเมโอนขณะที่อุ้มพระกุมารเยซูในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม สี่สิบ วันหลังการประสูติ พื้นหลังและรายละเอียดทั่วไปยังวาดไม่เสร็จ ผู้เชี่ยวชาญทางศิลปะบางคนเชื่อว่าแรมบรันต์รู้ว่าจุดจบของชีวิตใกล้เข้ามา เช่นเดียวกันกับซิเมโอน เขาก็รู้ว่าเขาจะต้องไปอยู่กับพระองค์ และเขาพร้อมจะไปเป็นสุข ในลูกาบทที่สองข้อยี่สิบเก้า เขาทราบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะยังไม่ให้เขาตาย จนกว่าจะได้เห็นพระเยซู ซิเมโอนเป็นผู้ชอบธรรมแล้วก็เกรงกลัวพระเจ้ามากๆ เขารอคอยเวลาที่อิสราเอลจะได้รับความบรรเทาทุกข์ และขณะนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ซิเมโอนจะได้พบกับพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับซิเมโอน นำให้เขาได้เข้าไปในพระวิหาร และเขาก็ได้พบกับมารีและโยเซฟ ตอนที่ทั้งสองได้นำพระกุมารเยซูมาถวายให้กับพระเจ้าในพระวิหาร ซิเมโอนผู้รอคอยพระเมสสิยา ได้อุ้มพระกุมาร แล้วก็สรรเสริญพระเจ้าได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า บัดนี้พระองค์ได้ทรงให้ข้าของพระองค์ไปเป็นสุข ตามพระดำรัสของพระองค์ เพราะว่าตาของข้าพระองค์ได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าบรรดาชนชาติทั้งหลาย เป็นสว่างส่องแก่คนต่างชาติ และเป็นศักดิ์ศรีของพวกอิสราเอล ชนชาติของพระองค์ ในลูกาบทที่สองข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง ซิเมโอนไม่ได้โหยหาวันอันยิ่งใหญ่ในอดีต แต่มองไปข้างหน้า รอคอยพระเมสสิยา ผู้จะมาเพื่อไถ่ชนทุกชาติ ดังนั้นชีวิตของเราเช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง เราก็สามารถมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง เพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะพบกับพระเจ้า ให้เรารักษาทางของพระองค์ไว้จนถึงที่สุดเพื่อชีวิตนิรันดร์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ หนทางข้างหน้าสูงชัน ฝ่าฟันผ่านพ้นคงยาก องค์พระบิดาตรัสว่ามุ่งหน้าเดินไปให้ได้ ก้าวหนึ่ง ลองเดินด้วยมั่นใจ เราให้กำลังเจ้าเอง อธิษฐานนะคะ เพื่อที่เราเองจะมองไปข้างหน้า รอคอยการมาของพระเยซูคริสต์อย่างอดทน